ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ม้วนเดียวจบ ห้า เหตุผลลิเวอร์พูลนำลิ่วซิวแชมป์พรีเมียร์ลีกจากผลงานชนะ เก้า นัดเสมอและแพ้อย่างละนัดในการออกสตาร์ทศึกพรีเมียร์ลีก สิบเอ็ด นัด ลิเวอร์พูลจึงนำเป็นจ่าฝูงอยู่ในเวลานี้ โดยมีแต้มมากกว่าแมนซิตี้แชมป์เก่ามากถึง ห้า แต้ม จากฟอร์มที่แข็งแกร่งของหงส์แดงภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ทำให้ร้านรับพนันปรับอัตราต่อรองยกให้เครื่องจักรสีแดงผงาดขึ้นเป็นทีมเต็งแชมป์แทนเรือใบสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกันนี้ผู้สันทัดกรณีหลายรายแสดงความเชื่อว่ากุนซือดัตจะพาทีมคว้าแชมป์ลีกเมืองผู้ดีได้ตั้งแต่ซีซั่นแรกของเขา เนื่องจากหงส์แดงแทบไม่มีจุดอ่อนปรากฏให้เห็นเลย ไม่ว่าสล็อตจะส่งใครลงเล่นหรือ drop ใครออกไปนั่งเป็นตัวสำรอง ยิ่งไปกว่านั้นออปต้าเผยสถิติที่น่าสนใจออกมาด้วยว่า ถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลกำชัยได้ สิบห้า จาก สิบเจ็ด นัดในทุกรายการโดยก่อนหน้านี้มีอยู่ ห้า ทีมที่ทำได้ในห้วงเวลาเดียวกันนี้ และพวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้ทั้งสิ้น อันรวมถึงลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปในซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ด้วย ฉะนั้นแล้วลิเวอร์พูลจึงมีโอกาสสมหวังในซีซั่นนี้เป็นอย่างมาก และนี่คือ ห้า เหตุผลที่หงส์แดงจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครอบครอง หนึ่ง สล็อตเอฟเฟกต์ อาจถูกตั้งข้อสงสัยในตอนแรกว่าจะทำหน้าที่ได้ดีเทียบเท่ากับคล็อปหรือเปล่าแต่ถึงตอนนี้อดีตกุนซือทีมเฟเยนูร์ดพิสูจน์ให้เห็นแล้วจากการสร้างสถิติที่หลากหลายในรั้วแอนฟิลด์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสล็อตแทบไม่ได้เสริมทีมในช่วงซัมเมอร์เลยด้วยซ้ำ นอกจากเสี่ยงดึงเฟเดริโกเคียซ่าปีกทีมยูเวนตุสที่เคยเจ็บหนักมาร่วมทีม ขณะที่จอร์จี้มาบรัชวิลลี่ในทวารทีมชาติจอร์เจียของสโมสรบาเลนเซียจะย้ายมาเฝ้าเสาให้หงแดงในซีซั่นหน้าเท่านั้นไม่พอสล็อตยังแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่แตกต่างไปจากคล็อปด้วย กับการปั้นไรอันกราเฟนแบกให้กลายมาเป็นหมายเลขหกคนใหม่ หลังพลาดได้ตัวมาตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนของสโมสรเรอัลโซซิดาดและทำเอาวาตารุเอ็นโดมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นมีชีวิตที่พลิกผันกับการตกเป็นตัวสำรองอย่างถาวร ยิ่งไปกว่านั้นสล็อตยังทำเซอร์ไพรส์จับหลุยส์ ดิอาซสวมบทกองหน้ามาแล้ว แถมปีกทีมชาติโคลอมเบียซัดแฮตทริกได้ด้วยในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดเปิดบ้านถล่มเลเวอร์คูเซ่น สี่ต่อศูนย์ สอง ขุมกำลังแกร่งทั่วแผ่น อย่างที่บอกว่าถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลแทบไม่จำเป็นต้องเสริมทัพอีกแล้ว เนื่องจากพวกเขามีขุมกำลังสำรองที่แข็งแกร่งมากพอ และทุกรายพร้อมลงเล่นแทนนักเตะตัวจริงได้อย่างไม่เคอะเขิน ไล่ตั้งแต่ควีบินเคลเลเฮอร์ในทวารมือสองซึ่งทำหน้าที่แทนอลิสซอนที่ล้มเจ็บได้อย่างยอดเยี่ยม และจะน่าเสียดายมากหากในทวารทีมชาติไอร์แลนด์ต้องย้ายทีมเพื่อคว้าตำแหน่งมือหนึ่งกับสโมสรอื่น เนื่องจากสล็อตจองตัวมามาดัชวิลลี่เอาไว้แล้ว ขยับมาในแผงหลังคอเนอร์แบรดลีย์พร้อมเสียบแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเช่นกัน หากแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษไม่คิดต่อสัญญา อีกทั้งจะเห็นได้ว่าสล็อตเริ่มปั้นคอสตาซิมิคาสได้อีกราย เนื่องจากแบ็คซ้ายทีมชาติกรีซรีดฟอร์มเก่งออกมาได้ จนทำเอาแอนดรูโรเบิร์ตสันต้องนั่งเป็นตัวสำรองมากขึ้นนอกจากนี้ลิเวอร์พูลมีเจเดลคอนซาเซนเตอร์ฮับอนาคตไกลอีกราย อันทำให้สาวกเดอะค็อปพอจะเบาใจได้ หากเฟอร์กิลฟานไดจะอำลาทีมไป สำหรับแดนกลางเคอร์ติสโจนเป็นอีกรายที่มีฟอร์มโดดเด่นผิดหูผิดตา หลังจากสล็อตเข้ามารับช่วงต่อจากคล็อปจะมีก็แต่ดาร์วิน นูนเญซกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยรายเดียวเท่านั้น ที่นายใหญ่สกินเฮดยังปลุกปั้นไม่สำเร็จจากขุมกำลังที่ยอดเยี่ยมสล็อตจึงสามารถพักนักเตะหลายรายได้ตามความต้องการของเขา ดังจะเห็นว่าเขา drop โคดี้กัคโปเป็นตัวสำรองอย่างน่าตกใจ ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่พิชิตแอสตันวิลล่าสองต่อศูนย์ ทั้งๆที่ดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ระเบิดฟอร์มซัดประตูได้สามนัดซ้อน แต่กุนซือมือทองแสดงให้เห็นมาโดยตลอดว่าเขาตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเสมอ สาม เจ็บแล้วไงเป็นธรรมดาที่ลิเวอร์พูลประสบกับปัญหามีนักเตะบาดเจ็บเหมือนกับทุกทีม แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นอุปสรรคต่อพวกเขาเลยแม้แต่น้อย อย่างซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลปราศจากอลิสซอนไปนานพอดู แต่เคลเลเฮอร์โชว์ความหนึบพาทีมสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีก ไม่เพียงในด่านตาข่ายทีมชาติบราซิลหากแต่เรดแมชชีนขาดฮาวิเอลเลียตไปนานเช่นกัน แต่มันไม่ส่งผลกระทบต่อสโมสรเลยแม้แต่น้อย นอกจากนี้นักเตะใหม่อย่างเคียซ่าก็ย้ายมาเดี้ยงซะเป็นส่วนใหญ่ แต่จะว่าไปลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องเสียเงินกับดาวเตะทีมชาติอิตาลีรายนี้เลยด้วยซ้ำ ขณะที่ล่าสุดเดียโก้โชต้าศูนย์หน้าฝีเท้าจัดกลับไปล้มเจ็บอีกรอบ แต่สล็อตบริหารจัดการทีมได้อย่างไม่เป็นปัญหา สี่ แผงหลังอย่างหนา เป็นเรื่องปกติที่ลิเวอร์พูลจะยิงประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำในฐานะทีมที่เน้นเกมรุกเป็นหลัก และมีสามประสานในแดนหน้าที่น่ายำเกรง หากแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดสำหรับหงส์แดงในซีซั่นนี้ของสล็อตคือเกมรับที่ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา โดยถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลเสียประตูในเกมพรีเมียร์ลีก สิบเอ็ด นัดไปแค่ หก เม็ดเท่านั้น หลังเคยมีผลงานตกลงไปช่วงหนึ่งฟานไดค์กลับมาเป็นยอดกองหลังคนเดิมแล้วแต่ที่เหนือไปกว่านั้นคืออิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์ฮาฟทีมชาติฝรั่งเศสพัฒนาความแข็งแกร่งได้มากขึ้นอย่างชัดเจน จนทำให้ทีมจากแอนฟิลด์เสียประตูยากมาก ฉะนั้นแล้วในเมื่อลิเวอร์พูลมีเกมรุกที่เด็ดขาดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ซีซั่นนี้พวกเขามีเกมรับที่เหนียวแน่นเพิ่มขึ้นไปอีก การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกจึงไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ไกลเกินฝัน ห้า คู่แข่งนัดกันฟอร์มตก ในซีซั่นที่เลสเตอร์สร้างปรากฏการณ์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาเชยชมได้อย่างเหลือเชื่อภายใต้อัตราต่อรอง ห้าพัน ต่อหนึ่ง ในต้นซีซั่น ต้องยอมรับว่าสุนัขจิ้งจอกในกำมือของกุนซือเคลโดลานิเอลี่เล่นกันได้อย่างน่ายกนิ้วให้ แต่ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่าทีมยักษ์ใหญ่ทั้งหลายล้วนมีผลงานผิดไปจากความคาดหมายกระทั่งผ่านมาถึงซีซั่นนี้แมนซิตี้มีฟอร์มที่ตกลงไปอย่างชัดเจนถึงขนาดเป๊ป กวาร์ดิโอลาหนีไม่พ้นคุมทีมแพ้สี่นัดรวดเป็นครั้งแรกในอาชีพผู้จัดการทีมจากหลายเกมที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าเรือใบสีฟ้าเสียประตูอย่างง่ายดายผิดปกติ แม้พวกเขาจะพลิกสถานการณ์แซงชนะได้ในหลายๆนัดก็ตาม แต่มันฟ้องให้เห็นว่าพวกเขามีมาตรฐานที่ตกลงไป นอกจากนี้อาร์เซนอลรองแชมป์พรีเมียร์ลีกสองปีซ้อนเป็นอีกทีมที่เล่นได้ไม่เหมือนกับสองซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งผิดไปจากที่กูรูหลายๆเชื่อว่ามิเกลอาร์เตต้าจะพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้ในซีซั่นนี้และกลายเป็นว่าหงส์แดงที่ทุกคนมองข้ามต่างหากโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าทึ่งเป็นที่สุด เดฟอคอปรายงานว่าแดนอับราฮัมอดีตนักจิตวิทยากีฬาของเฟนูร์ดเปิดเผยถึงเหตุผลสำคัญที่เป็นจุดเด่นของอาร์เนอร์ในการทำงานของเขาสิ่งที่ทำให้อาร์เนอร์แตกต่างจากโค้ชคนอื่นๆก็คือเขาเป็นนักสื่อสารที่ยอดเยี่ยมเสมอเขารู้วิธีที่จะสื่อสารให้ผู้เล่นเข้าใจได้ง่ายขึ้นและตรงใจมากขึ้นและผู้เล่นจะมั่นใจเมื่อเห็นความพร้อมของเขาเขารู้แผนการของตัวเองและสามารถปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ผู้เล่นสามารถรับรู้ถึงสิ่งเหล่านี้ได้และมันทำให้พวกเขามีความมั่นใจและมีแรงจูงใจที่ถูกกระตุ้นจากเขาอาร์เนอร์มักที่จะใส่ใจกับคำพูดที่เขาใช้เสมอเขามักที่จะเข้าใจจังหวะของประโยคและน้ำเสียงที่ควรใช้มันออกไปซึ่งสามารถช่วยเติมพลังให้กับผู้เล่นหรือทำให้พวกเขาผ่อนคลายได้ในทันที สิ่งที่ผมจะบอกก็คือในหลักจิตวิทยาแล้วผมต้องยอมรับเลยว่าอาร์เนอร์เขามีครบทุกสิ่งจริงๆเขาอาจจะยากมากจริงๆถ้าสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการและเขาจะบอกให้นักเตะของเขารู้ในทันทีแต่ยังช่วยหาสิ่งที่เป็นผลดีจากตัวนักเตะคนนั้นออกมาและความรู้สึกดีๆเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพวกเขาได้ในที่สุด คือถ้าใครจำบทสัมภาษณ์ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนได้ก่อนหน้านี้ที่เทรนต์เล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ก่อนจะฝึกซ้อมเสร็จนั้นอาร์เนอร์ได้เดินเข้ามาหาเขาและบอกกับเขาว่าเรามีเรื่องจะต้องคุยกันหลังจบการฝึกซ้อมนี้เทรนต์บอกว่าภาพในหัวของเขานี่มาเลยประมาณว่าต้องถูกวิจารณ์ยับในเรื่องเกมรับแน่ๆและถึงขนาดคิดคำพูดของอาร์เนอร์เอาไว้ในหัวเลยก็ว่าได้แต่เมื่อถึงเวลากลับไม่เป็นแบบนั้นเทรนต์บอกว่าอาร์เนอร์บอกเขามีคลิปวิดีโอของเขามากมายให้เขาดูและคลิปเหล่านั้นก็มาจากการฝึกซ้อมส่วนใหญ่ในสนามซ้อมและมีการพูดคุยแบบชี้แนะว่าถ้าเขาทำแบบนี้มันอาจจะเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นในเกมรับซึ่งในรายละเอียดที่คุยกันนานนั้นไม่มีการว่ากล่าวหรือต้องการให้เขาแก้ไขอะไรเลยมีเพียงแต่ต้องการเพิ่มและทำให้การปรับปรุงบางอย่างให้ดีขึ้นเท่านั้นและอย่างที่เห็นมันดีขึ้นทันตาเลยจริงๆสำหรับในฤดูกาลนี้ของเขากับทีมลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ โลเดริก ฟานเดอร์ฮัมนักวิเคราะห์วิดีโอได้ทำการออกจากสโมสรเฟเยนูร์ดอย่างเป็นทางการแล้วในตอนนี้และคาดว่าเขาเตรียมที่จะเดินทางมาเข้าร่วมเป็นทีมงานคุณภาพของอาร์เนอร์ที่สโมสรลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้ทั้งนี้ฟานเดอร์ฮัมได้โพสต์ข้อความอำลาสโมสรเฟเยนูร์ดแล้วเช่นกันสัปดาห์ที่ผ่านมาเวลาของผมที่สโมสรเฟเยนูร์ดนั้นได้สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการแล้วขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานและนักเตะทุกคนอย่างยิ่งสำหรับความทรงจำที่เราได้สร้างร่วมกันในสโมสรที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ด้วยความหวังที่จะสร้างความทรงจำที่มิอาจลืมเลือนมากยิ่งขึ้นได้เวลาเดินหน้าต่อไปแล้ว ฟอร์เรียน แพทเทนเบิร์ก นักข่าวจากสกายสปอร์ตเยอรมนีรายงานว่า ตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาในเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในเวลานี้ ตามรายงานข่าวจากนักข่าวคนดังระบุว่าตัวแทนของสโมสรลิเวอร์พูลที่นำโดยริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬากำลังเจรจากับทางเอเย่นต์ส่วนตัวของซาลาห์และตัวนักเตะอยู่ในเวลานี้ อย่างไรก็ตามยังไม่มีการบรรลุข้อตกลงใดๆจากทั้งสองฝ่าย เนื่องจากพวกเขายังคงมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่มาก และการเจรจาเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของโมซาลาห์ก็มีแนวโน้มที่อาจจะเกิดขึ้นหลังปี สองพันยี่สิบห้า นอกจากนี้ซาลาห์ยังมีตัวเลือกชั้นนำอื่นๆทั้งในซาอุดิอาระเบียและยุโรปที่พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอให้กับเขาพิจารณาในช่วงเดือนมกราคมนี้ เรคคอร์ดโปรตุเกสรายงานที่น่าสนใจระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังเฝ้าติดตามดูสถานการณ์ที่เป็นไปได้ในการย้ายทีมของออกุนคอกชูมิดฟิลด์ตัวรับจากเบนฟิก้าอยู่ในเวลานี้ มีการพูดถึงว่าถ้าผู้เล่นนั้นต้องการและพร้อมที่จะย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้ และทางลิเวอร์พูลได้รับสัญญาณอะไรที่บ่งชี้ว่าเขาพร้อมย้ายทีมแน่ๆแล้ว หงส์แดงก็พร้อมที่จะลองพยายามไปคว้าตัวเขามาร่วมทีมในตลาดซื้อขายหน้าหนาวนี้มิดฟิลด์ทีมชาติตุรกีวัย ยี่สิบสาม ปีเคยร่วมงานกับอาร์เนอร์ที่เฟยนูร์ดแต่ย้ายไปเบนฟิก้าค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านยูโร และตอนนี้เขามีค่าฉีกสัญญาที่สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียว แต่มีการเชื่อว่าหากลิเวอร์พูลมีความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเขาจริงๆ พวกเขาอาจจะใช้เงินประมาณ แปดสิบ ล้านยูโรเพื่อจบดีลนี้ได้เช่นกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ